โอ้พี่น้องฝนตกแฮง ตกมาคักเลยจ้ะ นึกอยากตกก็ตกฟ้าฝนก็บ่มี ฟ้าร้องก็บ่มี อืม บ่บอกบ่กล่าวเลยนึกอยากตกก็ตก อืม ชุ่มฉ่ำจ้ะวันนี้ชุ่มฉ่ำ แห้งค่ะแห้งค่ะ สดชื่นเลยจ้ะบัดนี้ โอ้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 สาดแล้วบัดนี้